ผมแป๊บหนึ่งครับ
จักอนุก็ใช้ได้นะ อนุก็ใช้ได้
ครับขออภัยนะครับขออภัยไปยัง หัวหน้าคณะแสนพลเล็กศิษย์ผู้ใหญ่ไทยครับ ผมเดินนี่เลยครับ ครับโอเคครับเรียบร้อยครับ
ผู้ใหญ่ไทยครับส่งตัวแทนขึ้นไปคุยครับ
ครับ ผู้ใหญ่ไทยพบครับขออนุญาตนะครับผิดพลาดทางเทคนิคนิดหนึ่งนะครับ
ไหนลูก ขอผู้ใหญ่ไทยทั้งหมดเลยโอ้ย นะคู่นี้ มาดูกันครับ นะบูกับบุญเลยครับคู่นี้ บุญนั้นไปที่น้องเนยครับ บูนี้กุหลาบขาวครับ นะบูกับบุญครับ นะยังไม่เคยใช้บริการกันมาครับคู่นี้ กุหลาบขาวมันเยอะครับ ผอ.ก็ ใส่ซองไหนเป็นซองไหนก็เอาอย่างถ้าท่านเรียกกลับก็ต้องกลับนะครับเพราะว่าวันนี้กุหลาบขาว7กุหลาบขาว
อาจารย์กุหลาบครับ
ซองเลยงงนะ ครับ
ตอนนี้มีปัญหานะครับ
เป็นไง
กุหลาบขาวมาเดิมพันกันมาลงคนละตัวกัน
เนี่ย
มันก็เลย เดี๋ยว
อ้าวคุยกันครับให้คุยกันครับคุยกันครับ <laughs> โอ้กุหลาบขาว7มันก็อย่างว่า คุยกันครับคุยกันครับ อ๋อกุหลาบขาวเดิมพันกับกุหลาบขาวโอ้ยก็เป็นยากเลยนะเนี่ยนี่เนาะจะเป็นกุหลาบขาวได้เนี่ย มันกุหลาบขาวเยอะ ต่างคนก็ต่างชื่อกุหลาบขาว โอ้เอาละครับมาดูบนเวทีครับศิลปะสวยงามครับ น้องเนยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนี้ก็ไม่สบายครับแจ้งมา ตอนนี้ก็รูปร่างหน้าตานะกลับเข้าสู่สภาวะปกติครับ คู่ต่อไปก็ขึ้นมาสิครับทัพทีมสยามกับทางด้านนกน้อยขึ้นมาสิครับ นะใครเป็นหัวหน้าค่ายก็ไปรีบเอาลูกขึ้นมา ทั้งสองค่ายดังเนี่ย ทัพทีมสยามเขาอังคารทัวร์เนี่ยคุณพ่อคือใครเนี่ยไปบอก หรือเยอะนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่น้องกันครับ น้องกันนะครับ แล้วก็มาคำล่า แล้วก็มาทัพทีมสยาม นะค่ายนี้ก็
แบตอะไร
<laughs> ท้ายสุดนะครับก็
แบตอะไร
นะครับนำทีมมาที่
อาจารย์กลับ
เอาแล้วครับคู่นี้สนุกนะครับ นะคู่นี้สนุกแน่ครับ
ไม่เคยเห็นน้ำเงินต่อย
น้องเนยนี่ไม่ธรรมดาครับกุหลาบขาวก็ไม่ธรรมดาครับโอ้จำไม่นะครับกุหลาบขาวตัวแดงครับกุหลาบขาวนะ สอสมศักดิ์ชัย น้องเนยก็ชื่อเดิมก็น้องเนยศิษย์วีรชัยครับ เขาจะไปพร้อมๆกับอะตอมครับ แม่ครับไม่ได้เจอคู่นี้นานเลย เอาละครับมาดูครับ โอ้ครับรูปร่าง บาดหัวตัวเท่าเลยครับ ทัพทีมสยามนกน้อยยุทธชัยธีรวัฒน์แล้วก็จบด้วยหงฟ้ากับเมฆลาครับ วางขวาหนักๆครับเอาแล้วครับเนย น้องเนยครับแข็งเอาแล้วครับมาสู้ล็อกของเจ้ากุหลาบขาวโอ้โหครับ หนักแข็งด้วยกันทั้งคู่ครับ มวยคู่นี้ออกตู้ได้เลยครับ แม่ เนยเตะขวาถีบซ้าย น้องเนยนี่ ฉายาวโอ้ยขวาจัดๆเลยครับ ตีเอาครับเนยคล้อง ครึ่ง ตี ตี สกูเสียบแหม น่ายังตามอยู่ว่าใครจะสกูเสียบครับ โอ้ภูมิใจครับมาดูพี่น้องของเรายังเหลือเยอะครับ ยังเหลือเยอะกันอยู่ครับน้องเนยกุหลาบขาววางขวาเนยตีขวากับเอาแล้วครับ สู้กันที่วงในอีกแล้วโอ้โห สักครู่ ไอ้โอ้โห สุดจริงๆครับ นี่แหละครับคู่ เนี่ยที่ศิลปะ กับความแข็งแรงครับ เอาแล้วครับมาดูว่า2 3 4 5นี้ เขาจะเอาอะไรมาสู้กันให้ดูครับ ทัพทีมสยามกับนกน้อยขึ้นมาครับ สำหรับนกน้อยนี้ก็ นะช่วงหลังนี้ก็ไปถ่าย นิตยสารดารามาครับ นะเกี่ยวกับภาพ นะนักมวยสวยครับสำหรับนกน้อย นะส่วนครูกันนั้นก็ นะไปบรรจุลงที่โรงเรียนหนองบัวแดงครับ ในจังหวัดชัยภูมิ นะเคยตีแต่นักเรียนครับวันนี้ มาให้ประชาชนตีครับครูกันครับ นี่แหละครับ อันนี้ใครครับเนี่ย <laughs> โอ้ลูกตาจอยอีก โอ้ข้อมูลแน่น ฝ่ายตรงข้ามนี่ข้อมูลแน่นเหลือเกินครับ <laughs> เดิมพันกันข้างละ 10,000 ครับ โอ้เอาละครับมาสู้กันบนเวทีครับ ครับทีมสยามนี้เลยน้องกันครับครูกัน หรือครูคำล่าครับ นะไป นะฟิตซ้อมอยู่ที่ นะเอฟิสตูดิโอนะจังหวัดนครราชสีมาครับ นี่มาแล้วครับ โอ้ยัด วางขวาเอาต่างคนต่างตีเอาละครับแข็งแรงกันทั้งคู่ ตี เลย กุหลาบขาว โอ้โหอาวุธคู่นี้ น่าถึงกันจริงๆครับมาถึงตอนนี้ยัง รู้ไม่ออกบอกไม่ถูกครับ โอ้ยวางขวา ทีบ วางทีบโอ้ เอาแล้วครับจับมาอีกครั้งหนึ่งจับมาเฟ้นแล้วตี โอ้ เหลี่ยมครับเหลี่ยมนี้ครับเหลี่ยมนี้ครับ ไม่เห็นนิ่งเหลือเกินครับวันนี้น้องเนยครับ เนี่ยคู่นี้เอาไปลงกับต่างชาตินี่ไม่ว่าจะเป็นไซเนบ ยูริก้าจากประเทศเบลเยียมหรือไม่ก็เอลิซาจากประเทศ ทางด้าน แคนาดานี้ไม่เสียเปรียบครับไม่เสียเปรียบเลยครับ และเสร็จจาก เทศกาลสงกรานต์เสร็จนี่เตรียมตัวดีๆครับทั้งคู่ พ่อกันกับพ่อจอยนั่น พ่อกันกับพ่อจอยน่ะคุยกันบ้างนะครับให้คุยกันครับอย่าไปยืนอยู่กันคนละจุด โอ้ข้าง อ้าวลงหรือยังฮะมันต้องมีหลักฐานนะครับ ไม่มีหลักฐานเชื่อเท่าไหร่นะ <laughs> มันต้องมีหลักฐาน นี่มันต้องมีหลักฐานต้องมีหลักฐาน เอาว่ากันไปครับ อ้าวยกที่3ครับอ้าวดูนัดเนยครับ วางขวาครับกุหลาบขาว ไม่มีเชิงเลยโอ้โหซัดด้วยแข้งซ้ายจัดจัดจะแล้วก็ไปล็อกตี โอ้เอาอีกแล้วนะครับ จับเป็นเนย สกูออกสักหน่อยลูกทั้งสองนะ จะได้ตีเข่าได้ธนาอาเป็นไงลูก ระวังเลยลูกระวังระวังมีอะไรบอกเอาเช็ดหน้าเช็ดตาครับ ไป ทีบเอาแล้วครับมาสู่ของ โอ้ ลูกเหลี่ยมครับลูกเหลี่ยมครับ แม่ครับ น่าเหลี่ยมมาก็เหลี่ยมไปครับออกแข้งขวา น่าทรงสวยเชิง เนยทีบเอาแล้วจับเกวนตี หมดยกที่3ครับ <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคแก้ไขได้ครับ ท่านผู้อำนวยการท่านศิลวิทย์นี้ท่านเป็นนักแก้ไขปัญหาอยู่แล้ว
ครั้งหน้านะครับ นักมวยเนี่ยห้ามชื่อกุหลาบเด็ดขาดนะครับ แก้ไขยาก
ผมก็ยังงงอยู่ผมอ่านไปอ่านมาก็7ชื่อวันนี้ แถมคนชื่อผมก็เล่นกุหลาบขาวอีกคนหนึ่งก็มาลงกุหลาบขาว
ครับ
เอาไปเอามาก็มันก็พลาดครับไม่เป็นไรครับแก้ไขครับแก้ไขครับ
เดิมพันกุหลาบขาวคนละคู่กันครับ ต่างคนต่างได้กัน
แต่ก็ขอบคุณครับหัวหน้าค่ายที่ให้เกียรติชื่อนี้ครับ ต่อไป น้องกันนี่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นกุหลาบขาวนะครับลงกรุงเทพต้องเปลี่ยนนะครับ อากาศหนาวครับขออนุญาตสวมสูทครับ วันนี้คมเพชรเล็กมาไหมครับวันนี้ ยกสี่แล้วลูก แต่ก็ถือว่าสนุกครับทุกตั้งแต่สู้กันแต่ ยกที่หนึ่งครับ เอาละครับต่ออีกครับ น้องเนยตีเสียบไปทางด้านกุหลาบขาว เนยลูกเนยตี โอ้โหครับเล่นอาวุธกันทุกลูกทุกดอกครับ หมดยกที่สี่ครับ นะถือว่าสู้กันได้สนุกไปเลยครับคู่นี้ นะ ครับขอเสียงตบมือให้ลูกๆทั้งสองมุมด้วยครับ กุหลาบขาวกับน้องเนยครับ นะส่วนพ่อก้านั้นก็ยังไปแอบทางด้านมุมน้ำเงินเลยครับว่าคู่ต่อไป กับน้องกันนั้นจะเอาใครดีบอกว่างั้น นะส่วนหัวหน้าค่ายชอชัดชัยก็คึกขึมครับ ไม่พูดไม่จาครับขึ้นเวทีนี่เอาจริงบอกว่างั้น โอ้ครับท่าน แม่ ท่านผอ.ไอเรานี่ ยืนหยัดมานานแล้วครับนี่แหละครับกรรมการหนุ่มครับ คู่ระหว่างนกน้อยกับน้องกันนี่ต้องไหว้ครูนะครับไหว้ครูให้พี่น้องเราได้ดูให้เกิดความสวยงามนะครับเอาให้เต็มลูกนะครับ เอาละครับ น้องเนยขึ้นมาอยู่บนแล้วครับ น้องเนยเอาละครับตีวางขวาเสียบตีตีโอ้โห มาเร่งเอายกสุดท้ายเลยน้องเนย กุหลาบขาวกุหลาบขาวตี เอาแล้วครับแม่เอาแล้วครับแหลงขึ้นมาอีกวางขวาทีบ ตีตี ตี เอาแล้วครับตีเอาแม่ มาตีบ จับเฟ้นตี โอ้ โอ้ครับนี่แหละครับมวยสนุกมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองแล้วก๊อกสาม โอ้โหครับ ถือว่าเป็นเอกคู่หนึ่งนะครับวางขวา จับ เสียบแล้วก็ตีโอ้ลื่นครับโอ้เวทีวันนี้อุปสรรคกันหนึ่งก็คือเวทีครับ นะฝนตกแต่หัวค่ำครับ ทีบ ทีบโอ้ทีบน้องเนยลูก โอ้ เอาละครับ แต่ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอาขึ้นมาอีกลูกฮึดลูกฮึด ฮึดฮึดหน่อยฮึดหน่อยลูก ทีบโอ้จับตี ตี โอ้ครับ เตะ ตีโอ้ยกที่ห้าโอ้โหนี่แหละครับ แม่มรดกชุดนี้ เอาไปเวทีไหนไม่อายครับนี่เตรียมไว้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญจรไปทางด้านภาคเหนือ ภาคตะวันออกและก็ทางด้านภาคใต้ไป เอียงไปทางด้านขวาครับ กุหลาบขาวส.สมศักดิ์ชัยครับ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับต่อยได้ดีแล้วต่อยได้ดีแล้ว